วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mongkorn 546 นะครับ วันนี้ก็จะมาสำรวจบ้านกันดีกว่า เพราะว่าเขานั้นยังไม่ได้สำรวจเลยเนาะ ฮะ มันอะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ เกมอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่เกมปากัวทาวเวอร์อีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้วเหรอ แต่ก็อยากเล่นอยู่นะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงรอบเนี้ย แต่รอบนี้จะเป็นรูปแบบปั่นจักรยาน โอ้น่าสนุกดีอ่ะ เป็นรูปแบบปั่นจักรยานด้วย กติกาคือมี4ด่าน ด่านละ4ดาว แต่มีด่านน่าจะยาก1ด่าน โอ้ ก็รวมเป็น5ด่าน 5ดาว เมื่อก่อน3ดาวใช่ไหม รอบนี้เป็น5เลยแสดงว่ามี5ด่าน มี4ด่านง่าย1ด่านที่ท้าทาย แต่จะไม่มีหัวใจ อ้าว ไม่มีหัวใจแล้วมันจะหนุกยังไงอ่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ผ่าน ในแต่ละด่านจะไม่ได้กลับออกมา โอ้โหกติกาโหดมากเลยเนี่ย ไม่มีหัวใจแต่ก็ต้องให้ผ่าน ไม่งั้นก็ไม่ได้กลับออกมา น่าจะเริ่มเกมที่เตียงนี่เหมือนเดิมมั้ง เพราะว่าเกมที่แล้ว มันก็เริ่มที่เตียงอะ แต่รอบนี้ขอพิเศษหน่อยละกัน จะกระโดดมันเลยละกัน 1 2 3ไป อุ้ย เอาเฮ้ย นี่เราอยู่ที่นี่นี่อ๋อ
สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปากัวทาวเวอร์
ที่นี่ที่ไหนหรอ ฮะ
ที่นี่ก็คือโลกเกมปากัวทาวเวอร์ยังไงล่ะ
แหม เพลงแกก็มันเหมือนกันนะเนี่ย แล้วกติกาคืออะไรอ่ะ บอกมาสิ
กติกาง่ายมากเลย นายก็น่าจะเห็นด่านอยู่นะ 1 2 3 แต่ละด่านจะสื่อความหมายว่าด่านนั้นมีอะไร และต้องทำยังไงบ้าง เนี่ย นายก็แค่เข้าไป ไม่มีหัวใจนะ นายแค่เข้าไป ถ้านายผ่านแล้วอ่ะ นายอ่ะก็ได้ออกมา แล้วก็ไปด่านที่2ต่อไง
แล้วบอกมี5ด่านไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่นี่เพิ่งแค่โหมดแรกเอง อันเนี้ยโหมดง่ายสุด
อย่าบอกนะว่าด่าน4กับด่าน5ยากกว่านี้
ใช่ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ด่านแต่ละด่านมันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆ ด่าน5จะยากที่สุด
งั้นผมขอไปเริ่มที่ด่านที่1ก่อนเลยนะ
ได้เลย ขอให้โชคดี
ด่านแรก เขาบอกว่า อะไรอ่ะ ให้เรามาทำอะไรอ่ะ
กติกาของด่านนี้ก็คือ คุณจะต้องผ่านซอยหมาไปให้ได้จ้า
อ๋อ ให้เราตะลุยซอยหมาฝั่งนี้ไปให้ได้ จะได้รับดาว1ดวง มันก็ยากเนาะ แต่เราไปดู มีหมาอยู่ใต้ท้องรถตรงนู้นไม่แน่ใจนะว่ามันจะไม่อันนั้น เราปั่นไปเล่นๆ ต้องไปมองหน้ามัน รีบไปเลยก่อน โซนท่อครับ เป็นโซนที่ ไหล เป็นโซนท่อที่แบบเขากำลังก่อสร้างอยู่ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเต็นท์สำหรับหมา โอ้ยด่านแรกชิวๆอยู่นะ โอเค เฮ้ยด่านแรกง่ายด่านแรกง่าย ด่านแรก โอเค ผ่านแล้ว
เป็นไงบ้างกับด่านแรกรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกสนุกดีอะแต่ว่าขอยากกว่านี้ได้ไหม
ถ้าจะยากกว่านี้งั้นก็ไปงานสองเลย
มาด่านที่สองนะท่านผู้ชม ด่านนี้มันจะเป็นรูปอีโมจิสะพานแสดงว่า ให้เราไปตรงสะพานหรือเปล่า
เดาถูกได้ยังไงเนี่ยด่านนี้ต้องตามล่าสภาข้างหน้า
โอเคใช่จริงด้วย งั้นเราต้องไปตรงสะพานท่านผู้ชม ในด่านแต่ละด่านมันก็จะบอกอยู่ครับท่านผู้ชมว่าเป็นด่านเกี่ยวกับประเภทไหนด่านแรกก็จะเป็นแบบพวกสุนัข ก็คือตะลุยหมานั่นเองแต่ด่านเมื่อกี้ไม่ยากนะ แต่ด่านนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน เราต้องขึ้นสะพานไปให้ได้ แล้วก็จบด่านที่สอง มันยังชิวๆอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวลาหลักเริ่มไม่ชิวแล้ว เนี่ยมาถึงแล้วท่านผู้ชมสะพาน ขึ้น เรียบร้อย
ยินดีด้วยที่ผ่านด่านที่2มาได้ไปด่านที่3ต่อเลย
โอเค ตอนนี้ก็เป็นด่านที่3แล้วท่านผู้ชม มาขอดูกติกาหน่อย
กติกามีอยู่ว่าคุณจะต้องไปตามล่าสะพานสีชมพูและคุณจะต้องผ่านจอมหมาไปด้วย
ปั่นไปหา สะพานสีชมพู ให้เราไปหาอีกแล้ว ไปทางนั้นไปเลย ทำไมเขาให้เราไปหาหมา ไม่สิทำไมเขาให้เราไปหาสะพานสีชมพูด้วยล่ะ อยากรู้ แต่มันก็ไกลกว่าเดิมมากท่านผู้ชม ไปแต่ก็ต้องไป เสียงนกร้องดังมาก ไปเดี๋ยวไปหาสะพานสีชมพูเลย เฮ้ยแต่มันก็ไกลขึ้นกว่าเดิมเลยนะท่านผู้ชม พูดไปเล่นไปแล้วเนี่ย ฝั่งนี้มีปะ เราฝั่งนี้ อ๋อนั่นไงเจอแล้วอยู่ข้างหน้าเราตรงนู้นเลย งั้นเราต้องไป ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย หมาไล่ด้วย โอ้โห อันตรายอ่ะซอยนี้ อันตรายมาก แต่ก็ผ่านครับ
ยินดีด้วย คุณมาในด่านที่ 4 แล้ว ด่านนี้จะยากขึ้นอย่างมาก พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นก็ไปเลย
โอเค อะไรอ่ะ ด่านนี้เขาให้ทำอะไรไหนขอบอกหน่อยสิ
ด่านนี้คุณจะต้องตามหาร้านขนม2แห่งตามรูปที่ขึ้นบนหน้าจอ
โอเคให้เรา ตามหา ซอยขนมเหรอ มันจะมีที่ไหนอ่ะ เขาบอกว่าซอยขนม มีทั้งหมด2ร้านที่จะให้ตามหา โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะตรงกับรูปที่บอกด้านบนมุมขวามือหรือเปล่า อันนั้นใช่ร้านขนมปะ เอาใช่ด้วย เนี่ย ก็ได้รูปแรกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูร้านขนมอีกแห่งหนึ่งกันดีกว่า อีกแห่งน่าจะอยู่ไม่ไกล ลงมาซอยนี้ น่าจะมีนะ หรือว่าตะแกรงตรงนั้นคุ้นๆอ๋อนี่ไงใช่จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม เจอแล้ว อีกรูปหนึ่งนะครับ
เก่งมากๆเลยนะที่นายมาด่านนี้ได้อะ
ผมขอถามหน่อยว่าด่านต่อไปยากไหม
ไม่ยากหรอกนะถ้านายเป็นคนช่างสังเกตอะ
งั้นบอกกติกามาเลยได้ไหม
กติกาคือตามหาเซเว่นอีเลฟเว่นถ้านายรู้นายก็ไปน่าจะง่ายอยู่นะ
งั้นผมขอไปเลยแล้วกันนะ โชคดี โอเค เดี๋ยวเราไปด่านที่5กันเลย เงียบด่านนี้เป็นด่านที่ยากปะ ด่านนี้คือให้ตามหาเซเว่นอีเลฟเว่น ปะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ลองไปดูซอยนี้ก่อนว่าจะมี บอกว่าน่าจะมีนะ เอาลองมาฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนั้นเหรอไม่น่าจะมีนะ ผมว่าไม่น่ามีหรอกมั้ง แต่ผมว่าตึกขาวๆแบบนั้นอาจจะใช่ก็ได้ ผมว่าใช่ นี่ไง ใช่จริงๆด้วย เซเว่น เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โห เราในที่สุดเราก็รอดจากด่านนั้นมาได้ครับ ก็ขอตัว ง่วงนอนมากเลยขอนอนก่อนนะ